คราวนี้ไอ้ทุกข์ทางใจเนี่ยมันจะส่งผลเวลามันเลื้อรังค่ะมันส่งผลกับเวทนาทางร่างกายค่ะทุกสุขอยู่ที่ใจทุกคนรู้แล้วกระบวนการของทางวิทยาศาสตร์นะคะเขาก็ทำให้เราเห็นถึงผลกระทบต่อสิ่งที่เราเป็นที่มันทำให้เราคิดอะไรเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราคิดและจิตตกอะไรเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราคิดแล้วเราไปจมอยู่กับกองกิเลสอัตตาอะไรคนที่ตลอดเวลาอยู่กับความกลัวอะไรก็กลัวไปหมดอะไรก็วิตกกังวลไปหมดอันตรายนะคะ เราอะมีความกลัวแต่ถ้าเรามีสติเราจะบอกว่าเรื่องนี้จัดการได้ เราจะไม่แสดง reaction เหมือนกันหมดแต่บางคนเขาจะอยู่ในโหมดของความกลัวตั้งแต่เรื่องเล็กยันเรื่องใหญ่เท่ากันหมดเลย แล้วจำนวนที่ต่อมหมวกไตอ่ะมันหลั่งอะดรีนาลีนออกมาอันนี้มันคือสารพิษค่ะสารแห่งความเครียดเวลามันหลั่งออกมามากมาบ่อยเรื่อยๆมันจะมีผลกระทบต่อระบบฮอร์โมนนะ แล้วมันมีผลกระทบในระบบเลือดในการที่จะเลือดไปเลี้ยงสมองและมันมีผลต่อสุขภาพของเรามีผลกระทบกับอาการปวดเมื่อยเกร็งอักเสบเบาหวานความเครียดนอนไม่หลับ แล้วมันก็เริ่มที่จะมีความผิดปกติเนื้องอก เริ่มหนักขึ้นนะแล้วมันก็จะไปกระทบกับระบบภูมิคุ้มกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกที่จะรับรู้ความรู้สึกตัวเองได้เร็วสิ่งนี้เกิดหูชอบดีใจมีความสุขเกิดความคิดบวกและบางทีเฮ้ยความคิดลบมาตายแล้วฉันกำลังเศร้าอยู่ฉันโกรธอะไรเขามันคนคนนี้มันไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นหน้ามันฉันก็โกรธแล้ว คราวนี้การรับรู้ของเรามันต้องเปลี่ยนเพราะไอ้ที่กลัวบางทีด้วยสัญชาตญาณคราวนี้ไอ้สิ่งที่จะปรุงแต่งต่อค่ะมันกลายเป็นว่าไปเอาหลักฐานในอดีต เข้ามาทำให้เราแสดงความกลัวอย่างต่อเนื่องไม่สามารถที่จะดับความกลัวได้เร็ว เวลาบอกว่าเฮ้ยเราไปเจริญสติเพื่อรับรู้อารมณ์แล้วให้ดูมันเฉยๆดูแบบมีสติมันถึงจะหายค่ะ